สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า ใครคนนั้นนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ เป็นความในใจของเขาก็ได้ เป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะบอกคุณแต่ยังไม่ได้บอกนะคะ หรือไม่กล้าบอกก็ได้เหมือนกัน เรามาดูกันนะคะว่าเป็นข้อความอะไรนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณ นึกถึงหน้าเขานะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะ ก่อนอื่นนะคะ นกขอขายของนิดนึงนะคะ น้ำมันดอกทองนะคะ ก็จะเป็นว่านดอกทองเนาะ เสริมในเรื่องของการเจรจาต่อรองนะคะ ในเรื่องของเสน่ห์ วาทศิลป์ การพูดการเจรจาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรักใช้ได้หมดเลยนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้นะคะ บูชากันได้เนาะ เป็นการเสริมเสน่ห์นะคะ เพื่อนๆเสริมแบบ เสริมวาจาคำพูดต่างๆนะ ก็เหมือนเราใส่น้ำหอมอะนะ ใส่กับไม่ใส่เนาะ ประมาณนั้นก็ ถ้าคุณต้องการที่จะมีกลิ่นหอมมากขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พูดแล้วน่าเชื่อถือดึงดูดมากขึ้นอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้นะคะ มาดูกัน ขอดูพลังงานความรู้สึกของเขาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณ ขอดูความรู้สึกของเขา แล้วก็สิ่งที่ไพ่จะขึ้นมาเนาะ เขาเองเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงไหมนะคะ ด้วยพลังงานไพ่ใบนี้เนาะ เหมือนจะแบบชอบเก็บตัว ชอบเรียนรู้นะคะ ชอบอยู่เงียบๆนะ ตัวเขาเอง โอ้โห ไพ่แฮงแมนอีก เป็นคนที่แบบเอ่อคิดแตกต่างจากผู้อื่นนะคะ หรือว่าเงียบอะ เป็นคนเงียบ เป็นคนนิ่งเก่งนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับใครนะคะ นะ บุคลิกของเขาเลยอะ เขาน่าจะรักครอบครัวเนาะ เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ มีลูกน้อง มีบริวารที่จะต้องดูแลนะ คนคนนี้นะคะ แต่เป็นคนอบอุ่นนะ เป็นคนใจดี เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่แบบให้ผู้อื่นนะ โรแมนติกนะเนี่ยนะ เป็นคนรักครอบครัวนะคะ พลังงานความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณค่ะ ขอดูซิ เขาวางใจนะ เขามั่นคงกับคุณนะ คนคนนี้ บางทีเขาอาจจะนิ่ง อาจจะเงียบจากคุณไปนะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ย มั่นคงกับคุณนะ คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษา ด้วยเชื้อชาติก็ได้ เห็นไหม แต่ว่าคือเป็นความต่างที่แบบอยากอยู่ด้วยกันอะ อยู่ด้วยกันได้นะคะ ดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วก็เข้ากันได้ดี มองว่าตัวเขาเองเนี่ยนะ ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไร ก็คือเขารู้สึกสบายใจอะ ที่อยู่กับคุณ เขาสบายใจที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ที่ ที่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ แล้วก็เขาอยากน่ารักกับคุณนะคะ อยากน่ารักกับคุณ นี่ความรู้สึกของเขานะคะ เขาแฮปปี้ เขามีความสุขนะ เขาไม่ได้ปิดบังอะไรนะ นกมองว่าเขา เขาอยากจะเปิดเผยความรู้สึก หรือว่าเปิดเผยคุณกับสังคม กับคนรอบข้าง กับกลุ่มเพื่อนของเขาอะนะคะ โอ้ ไพ่ The Sun ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณน่ะ เขาคิดว่าถ้าจะต้องมีคู่ชีวิตอ่ะ คงต้องเป็นคุณเท่านั้นน่ะ นะ เพราะว่าพลังงานขึ้นมาประมาณนั้นนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยากเป็นครอบครัวนะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ เหมือนเขาได้เจอคนที่ใช่แล้วอะอยากจะมีคุณอยู่เคียงข้างเขานะคะ เป็นความสงบ เป็นความสบายใจ เป็นพลัง เป็นที่ชาร์จแบตให้กันและกันน่ะ ดูสินะคะ ไพ่ใบนี้นะ อ่า คุณเป็นความสุขของเขาจริงๆ คุณทำให้โลกของเขาสดใสนะคะ แน่นอนแหละ คนคนนี้เขาน่าจะมีความสุขกับชีวิตของเขาอยู่แล้ว มีกลุ่ม มีสังคมของเขา แต่การที่มีคุณเข้ามาเนี่ย ก็เพิ่มความสุขให้กับเขาได้อีกนะคะ อืม ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่เลยอ่ะ ในเวลานี้นะคะ คุณสำคัญที่สุดนะคะ คุณคือความสดใส ความอบอุ่น ความสบายใจในชีวิตเขานะคะ ทีนี้มาดูซิว่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ Queen of Swords นะคะ มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยนะคะ คนเก่ง คนที่เด็ดขาด คนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ คือมีเสียงนะเพื่อนๆแต่นกไม่รู้ว่าเสียงอะไร โอเค มา เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเขาน่าจะอยากบอกว่า คุณทำให้หัวใจที่ บอบช้ำนะคะ ที่เคยเจ็บหนักมาในในความรักอะ กลับมามี ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง กลับมา เขาเรียกว่าอะไรอะ กลับมาฟื้นคืนชีพ อยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง เขา น่าจะเคยถูกทำร้ายจิตใจมาหนักเลยนะคะ สำหรับไพ่สิบดาบ แต่คุณเนี่ยแหละนะคะ ทำให้เขาเนี่ย กลับมามีหัวใจ กลับมา อยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณทำให้เขากลับมาเชื่อนะคะ กลับมามี ศรัทธานะ เออ ในเรื่องของความรักเนาะ เขาน่าจะเคยติดอยู่กับอดีตจริงๆนะคะ ติดอยู่กับอดีต ติดอยู่กับ ความเจ็บปวดนะคะ เนี่ย ปิดใจไปแล้วนะคะ สำหรับบางคนก่อนหน้านี้เขา ไม่อยากมีความรัก เขาไม่กล้าที่จะรัก เขาปิดกั้นตัวเอง เขา เหมือนเขาไม่กล้าที่จะเผชิญนะคะ กับ ความรักนะคะ แม้ว่าความรัก จะเข้ามา หรือแบบ คือเหมือนมีความรักเข้ามา แต่เขาก็ไม่ ไม่ยอมที่จะเปิดใจ เขาปฏิเสธ เขา เขาหนีนะคะ เขาหนีความรัก อืม แต่คุณนะคะ ทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะปฏิเสธ ความรักได้นะคะ ความรักที่ มีให้กับคุณ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ คุณเข้ามาทำให้เขาเนี่ย อยากที่จะเปิดใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวนกขออนุญาต ดื่มน้ำเนาะ เขาอยากบอกอะไรเพื่อนๆคะ โอ้ย เขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณ คุณบางคนนะคะ มีรอยสักที่เซ็กซี่เนาะ อ่า คุณเป็นคนเก่งอะค่ะ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนที่เซ็กซี่นะคะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่แบบ ดูน่าดึงดูดใจนะ คือคุณ คุณมีออร่านะคะ คุณมีพลังงานบางอย่างนะคะ ที่เขาแบบรู้สึกว่า น่าสนใจเนาะ เขา เขาชื่นชมคุณน่ะนะ ตัวของเพื่อนๆเองนะคะ น่าจะเป็นคนที่สวยหล่อนะคะ ดูเป็นคนฮอต เป็นหนุ่มฮอตนะคะ เป็นสาวแซ่บอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณทำให้เขาเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาจริงๆนะคะ ชีวิตของเขาอ่ะมันไม่ได้เหงาอีกต่อไป หรือมันเหมือนเขาเนี่ยได้ปลดล็อกความกลัวนะจริงๆแล้วนะคะนะ ไพ่ใบนี้เหมือนเขาอยู่กับความกลัวมานาน แล้วคุณก็เป็น เป็นไฟอ่ะที่ไปจุดประกายเขาอะค่ะนะ ประมาณนั้นเลยเนาะคุณทำให้เขาอยากจะรักจริงๆนะคะ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติได้ เป็นชาวราศีพิจิก หรือว่าเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ เป็นหมอ เป็นแพทย์ เป็นพยาบาล ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการนะคะ เป็นหมอ เป็นทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลนะคะ คุณทำให้เขาเนี่ยให้โอกาสตัวเองที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งจริงๆเนาะ เออ ก็เขามองว่าคุณน่ารัก คุณอ่อนโยนนะคะ คุณปลอดภัยที่จะรัก เขารู้สึกแบบนั้น อืม สิ่งที่เขาจะอยากบอกคุณเนี่ย นกมองว่าเป็นการชื่นชมนะคะ เป็นความรู้สึกที่เขาภูมิใจในความเป็นคุณ แล้วก็เหมือนคุณน่ะปลอดภัยที่เขาจะรัก แล้วเขาก็อยากจะรักคุณ คุณมีความน่ารัก คุณมีความสดใส อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นประมาณนั้นเนาะ ที่นกเห็นนะคะ เออ คือเหมือนคุณไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะมองความรักในมุมมองที่ไม่ดีก็ได้ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีอดีตมานะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เอ่อ หรือว่าเสียใจกับความรักมาหนักๆอะไรเงี้ย เขาอาจจะมีมุมมองไม่ดีกับความรักก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะเห็นสิ่งรอบข้างนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เขาเคยผ่านมา ทำให้เขาแบบมี ทัศนคติที่ไม่ดีกับความรักอะ แต่พอมาเจอคุณอะ จริงๆแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วการมีความรักอะ โอ้ มันดีแบบนี้นี่เอง อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบแย่นะ ไม่ได้เหมือนกับที่เขาเคยมองความรักใน ในมุมนั้นอะไรอย่างเงี้ย ในมุมของเขาที่เขาเคยมองมานะคะ อ่า ถ้า ถ้าสรุปนะก็ประมาณนี้ มีพลังงานของ ความแตกต่างเนาะ คนที่เด็กกว่านะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ พ่อม่ายแม่ม่าย คุณทำให้เขาโต คุณทำให้เขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอยากที่จะปกป้องดูแลคุณนะคะ นะ อืม น่าจะเป็นข้อความที่แบบ อยากบอกรัก อยากจะบอกถึงความสำคัญนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เขาไม่อยากให้คุณปล่อยมือเขาไปไหน แล้วเขาก็ไม่ ไม่ปล่อยมือคุณอย่างแน่นอนอะไรประมาณนั้น เขาอยากบอกรักคุณนะ ไพ่ใบนี้นะคะ อยากบอกรักนะคะ เขารักคุณนะคะ แล้ว เขาอยากดูแลคุณ อยากทนุถนอมคุณนะคะ อยาก อยากอยู่ใกล้ชิดคุณ อยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขาแบบนี้ไปนานๆนะคะ เป็น เป็นความรู้สึกที่ อยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตอะนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ เขาจะดูแลคุณให้ดี เขาจะรักคุณ เขาจะถนอมหัวใจคุณอย่างแน่นอนนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับเพื่อนๆของเราในวันนี้นะคะ คลิป แรนดอม เนาะ นี่ก็เป็นข้อความที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ มีพลังงานของชาวราศีเมถุนขึ้นมาด้วย โอเค ก็ประมาณนี้ ใครสนใจนะคะ อยากจะดูเพิ่มเติม คุณก็แอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการ support ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีๆ เอ่อ การรับชมรับฟังนะคะ กดไลค์ กดแชร์ต่างๆนะ Super Thanks นะคะ ที่มอบให้กับนกนะคะ ขอบพระคุณจากหัวใจค่ะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนกมากๆเลยนะคะ นกต้องขอขอบคุณจากหัวใจค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ